สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกับช่องยายกุ้งชวนกินอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดลาบงัวหรือว่าก้อยงัวเนาะพี่น้องเนาะ วัตถุดิบก็มีเนื้องัว ผ้าขี้ริ้ว ตับ บี ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกป่น เกลือ น้ำปลา เพี้ย เลือด ใบบักกูดหั่นฝอยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ ผักชีหอม ต้นหอม ก่อนสิลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อจ้า เพื่อสิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ไปพี่น้อง ยายสิพาลงมือเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ เนื้องัวใส่ลงไป ผ้าขี้ริ้ว ตับ ใส่พริกป่นลงไปพี่น้อง อันนี้แล้วแต่เฮาสิใส่เนาะพี่น้องเนาะ พวกข้าวคั่วพริกป่นแล้วแต่ไผสิมักเผ็ด มักนัวมักเค็มเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่วใส่ลงไป เกลือใส่ลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งอ่ะพี่น้อง แล้วก็เพี้ยประมาณช้อนหนึ่งพี่น้อง ใส่บีลงไปจักหน่อย ถ้าไผมักขมหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ยายก็บ่ค่อยมักขมหลาย ใส่เลือด ยายใส่เลือดลงไปประมาณ 2 ช้อนใหญ่พี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ย <laughs> หอมคัก คนให้เข้ากันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย หอมข้าวคั่วคักพี่น้อง ข้าวคั่วยายตำเอง หอม เดี๋ยวยายใส่ผงชูรสก่อนบาด ผงชูรสนี่ ผงนัวนี่ก็แล้วแต่ไผสิใส่หรือบ่ใส่เนาะพี่น้อง แล้วแต่คนกินหรือบ่กิน แต่ยายก็ใส่อยู่ดอก ใส่บ่หลาย เอาคนให้ทั่ว คนให้เข้ากันแล้ว เอาใส่ผักลงไปบาดพี่น้อง ใบมะกรูดหั่นฝอย สะระแหน่พี่น้อง แล้วก็ผักชี แล้วก็หอม ผักชีฝรั่ง พี่น้องใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันพี่น้อง คนให้เข้ากัน ว้าย จะแซ่บสิพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บคัก <laughs> เฮาก็จัดจานเลยเนาะบ้านพี่น้องเนาะ จัดจานละพี่น้อง พี่น้องแล้วละจ้า ลาบงัวหรือว่าก้อยงัวของยายกุ้งออกมากะหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เฮามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า